สวัสดีค่ะ ห่างหายกันไปนานมากเลย เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปอะนะ ยอดรายได้ก็ตกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ จริงๆเกมนี้ก็โหลดมานานแล้วตั้งแต่เดือนก่อนแล้วนะ แต่ว่า อันนี้กดคำใช่ไหม โอเค เกมนี้เราไม่ได้เล่นเพราะไม่ค่อยมีเวลาเล่นช่วงนี้ติดเรียนนะ สวัสดีเธอจ๋า ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย อุ้ยเธอ สาวแว่น ซูมได้ไหม ไม่ได้เหรอ มานี่มานี่ ขอฆ่าหน่อย ขอฆ่าหน่อย อุ้มศพไม่ได้เหรอ นี่คือการเดินนะคะสวัสดี ชื่ออะไรนะลืมแล้ว โอเคมา เห็นเพื่อนไหมเนี่ย โอ้กดค่าได้2อันนี้ อุ้มศพไม่ได้นะ กดค้างมีผลอะไรไหม ไม่มีหรอ นี่คือการเดินฉบับใหม่นะคะทุกคน ดู การเดินแบบว่านอกใหญ่มาก ออกนอกโรงเรียนได้ไหม ไม่ได้ โอเค ก็มีเห็นดูกางเกงในหน่อย โอเค สำหรับเกมนี้ก็จบภายในประมาณ2นาทีนะคะ ก็บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยอัพคลิปนะ หวังว่าจะมีคนมาดูเราอยู่นะ คนดูน้อยมากเลยช่วงเนี้ย คือยอดตกมาก ฝากติดตาม IG ด้วยนะ ปกติเวลาเราเรียนอ่ะ เราจะเล่น IG นะ ฝากติดตาม IG ชื่อ IG ว่า Margarita นะ เราจะแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะ เผื่อใครมองไม่เห็น ว่าแต่ IG เขาแปะกันได้ไหมวะ บ๊ายบาย